ปัจจุบันสารเคมีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตทั้งในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตรอย่างกว้างขวางมีทั้งในรูปแบบของแข็งของเหลวและก๊าซรวมทั้งมีการคิดค้นสารเคมีใหม่ๆมาใช้เป็นวัตถุดิบและส่วนประกอบมากขึ้น ดังนั้นคนทำงานอาจต้องทำงานกับสารเคมีที่หลากหลายทั้งประเภทปริมาณคุณสมบัติและอันตรายจากสารเคมีเหล่านั้นอาจส่งผลให้ผู้ปฏิบัติงานบาดเจ็บล้มป่วยทุพพลภาพหรือถึงขั้นเสียชีวิต ตัวอย่างเช่นกรณีโรงงานลำไยอบแห้งระเบิดรวมทั้งอาจเกิดอุบัติเหตุที่กระทบต่อสภาพแวดล้อมเช่นกรณีแก๊สแอมโมเนียรั่วไหลเป็นต้นทั้งนี้ส่วนใหญ่มาจากการขาดความรู้ความเข้าใจในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีอย่างถูกต้อง ดังนั้นก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะป้องกันอันตรายเพื่อให้ทำงานกับสารเคมีเหล่านั้นอย่างปลอดภัยได้อย่างไรคงต้องมาทำความรู้จักกับประเภทของสารเคมีเหล่านั้นก่อน สารเคมีหรือวัตถุอันตรายแบ่งได้เป็นเก้าประเภทตามระบบสากลได้แก่ หนึ่ง วัตถุระเบิดมีทั้งของแข็งของเหลวหรือสารผสมซึ่งหากได้รับความร้อนการเสียดสีการกระแทกจะเกิดการระเบิดได้ สอง ก๊าซมีทั้งก๊าซไวไฟก๊าซอัดไม่ติดไฟก๊าซพิษและก๊าซกัดกร่อนซึ่งก๊าซไวไฟนั้นสามารถติดไฟได้เมื่อมีเชื้อเพลิงความร้อนออกซิเจนและมีปฏิกิริยาลูกโซ่หรือมีเปลวไฟและออกซิเจนคงอยู่ในปริมาณเข้มข้นพอเหมาะ สาม ของเหลวไวไฟเป็นสารที่ติดไฟได้เองเมื่อถึงอุณหภูมิที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยามีจุดวาบไฟต่ำกว่า หกสิบห้า องศาเซลเซียส สี่ ของแข็งไวไฟเป็นของแข็งที่ติดไฟได้เมื่อได้รับความร้อนหรือประกายไฟเช่นโลหะติดไฟฝุ่นตามโรงสีหรือฝุ่นแป้ง ห้า สารออกซิไดซ์สารนี้ไม่ติดไฟแต่สลายตัวให้ก๊าซออกซิเจนออกมาจนทำให้สารเคมีตัวอื่นติดไฟง่ายขึ้น เพื่อทำให้เกิดไฟไหม้และระเบิดรุนแรงได้สารนี้อยู่ในกลุ่มเพอร์ออกไซด์ที่เป็นอันตรายต่อดวงตาด้วย หก สารพิษและสารติดเชื้อสารพิษเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นผื่นแดงหายใจหอบจนถึงเสียชีวิตส่วนสารติดเชื้อนั้นเป็นการปนเปื้อนโดยเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อโรคหรือสัตว์ที่เป็นพาหะเช่นปรสิตแบคทีเรียราไวรัส เจ็ด กัมมันตรังสีเป็นธาตุที่ไม่เสถียรสามารถปล่อยพลังงานมีอำนาจทะลุทะลวงทำลายเซลล์และสร้างอันตรายร้ายแรงมาก แปด สารกัดกร่อนมีฤทธิ์กัดโลหะทำลายผิวหนังและอวัยวะต่างๆทำลายสิ่งของและสิ่งมีชีวิตได้ถึงพื้นดินสารกัดกร่อนแบ่งเป็นกรดและด่างซึ่งด่างจะเป็นอันตรายมากกว่ากรดเนื่องจากเมื่อได้รับพิษที่เป็นด่างจะเกิดความรู้สึกช้ากว่าทำให้รักษาได้ช้าจนทำให้เซลล์หรืออวัยวะเสียหายได้มากกว่า ข้อควรระวังคือเมื่อร่างกายสัมผัสกรดกำมะถันห้ามใช้น้ำราดเพราะน้ำจะทำปฏิกิริยาคายความร้อนทำให้เกิดการพุพอง ส่วนแอมโมเนียจะเข้าไปเกาะแคลเซียมที่เยื่อตาเกิดเป็นเม็ดและล้างออกยากมาก เก้า วัตถุอันตรายเบ็ดเตล็ดเช่นแร่ใยหิน สารเคมีอันตรายแบ่งเป็นเก้ากลุ่มตามคุณสมบัติของความอันตรายของสารแต่ละตัวโดยจะต้องมีการติดป้ายและฉลากแสดงประเภทของสารเคมีบนภาชนะบรรจุรวมถึงบนตู้คอนเทนเนอร์แท้งบรรจุจะต้องมีการติดป้ายและแสดงประเภทของสารเคมีให้ถูกต้อง ยกเว้นสำหรับที่ใช้กับภาชนะที่บรรจุเล็กมากๆโดยในป้ายและฉลากแสดงประเภทของสารเคมีที่เป็นรูปข้าวหลามตัดจะต้องแสดงลักษณะของอันตรายโดยใช้สีและสัญลักษณ์และจะต้องแสดงกลุ่มของสารอันตรายโดยกำกับหมายเลขไว้ด้วยและสำหรับรถบรรทุกสารเคมีจะต้องติดป้ายบอกรหัสและสัญลักษณ์ของสารเคมีโดยจะต้องติดไว้ด้านข้างและด้านหลังของภาชนะบรรจุสารเคมีที่บรรทุกมากับรถ โดยบอกป้ายบอกรหัสและสัญลักษณ์ของสารเคมีดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นห้าส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายบนแสดงรหัสของสารเคมีและวิธีในการปฏิบัติต่อสารเคมีหรือเรียกว่ารหัสสารเคมี HazChem ซึ่งแสดงอยู่ในรูปของตัวเลขหนึ่งตัวกับอักษรภาษาอังกฤษอีกหนึ่งหรือสองตัวซึ่งตัวเลขและตัวอักษรแต่ละตัวจะมีความหมายบ่งบอกถึงการกู้ภัยเวลามีไฟไหม้ เลขหนึ่งหมายถึงให้ฉีดน้ำเป็นลำตรงเลขสองหมายถึงให้ฉีดน้ำเป็นละอองคลุมเลขสามหมายถึงให้ใช้โฟมสำหรับดับเพลิงฉีดเลขสี่หมายถึงให้ใช้สารเคมีสำหรับดับไฟฉีดห้ามใช้น้ำหรือสารที่มีความชื้น ส่วนที่สองจะอยู่ด้านบนซ้ายถัดลงมาจากส่วนที่หนึ่งแสดงรหัสของสารเคมีแต่ละชนิดเป็นตัวเลขสี่ตัวส่วนที่สามจะอยู่ด้านล่างซ้ายแสดงชื่อส่วนราชการที่อาจขอคำแนะนำได้พร้อมเบอร์โทรศัพท์ส่วนที่สี่จะอยู่ด้านบนขวาแสดงป้ายฉลากเพื่อบอกให้ทราบประเภทของสารเคมี ส่วนที่ห้าจะอยู่ด้านล่างขวาแสดงชื่อบริษัทผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายพร้อมเบอร์โทรศัพท์ นอกจากนี้ยังมี U Number หรือ ไอ ดี Number ของสารเคมีจะแสดงรหัสของสารเคมีแต่ละชนิด U Number และ ไอ ดี Number เป็นตัวเลขสี่ตัวซึ่งสารเคมีแต่ละชนิดจะมีรหัสเฉพาะตัวเป็นสากลใช้ทั่วโลกยกตัวอย่างเช่น ไอ ดี Number ของออกซิเจนคือ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง หรือ ไอ ดี Number ของแอมโมเนียคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เป็นต้นรหัสสารเคมี HazChem มีไว้เพื่อแนะนำเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายได้อย่างถูกต้องเหมาะสมณบริเวณที่ทำการเก็บสารเคมีจำเป็นต้องจัดเตรียมถังดับเพลิงและอุปกรณ์สำหรับดูดซับสารเคมีและสารที่ใช้เพื่อทำลายฤทธิ์และปรับสภาพของสารเคมีที่หกหรือรั่วไหลไว้ให้พร้อมและถูกประเภทรวมทั้งชุดป้องกันและอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆในบริเวณของโกดังที่จัดเก็บสารเคมีต่างๆเหล่านั้น นอกจากนี้ยังมีป้ายแสดงถึงอันตรายของสารเคมีอีกแบบหนึ่งที่จะบ่งบอกให้ทราบถึงความรุนแรงของสารเคมีตามมาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ หรือ National Fire Protection Association ซึ่งป้ายจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมรูปข้าวหลามตัดแบ่งเป็นสี่ส่วนมองดูเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดสี่รูปติดกัน โดยในแต่ละรูปสี่เหลี่ยมเล็กจะแบ่งออกเป็นสี่สีโดยสีแดงจะอยู่ด้านบนสุดสีน้ำเงินอยู่ด้านซ้ายสีเหลืองอยู่ด้านขวาและสีขาวอยู่ด้านล่างของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งแต่ละสีมีความหมายดังแสดงในตารางโดยแบบฟอร์มนี้เรียกว่า เอ็น เอฟ พี เอ เจ็ดศูนย์สี่ เอ็ม ป้ายกำกับสารเคมีแบบต่างๆนี้ถือเป็นมาตรฐานสากลที่ใช้ในทุกประเทศทั่วโลกเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันในการระมัดระวังการควบคุมและการกู้ภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นรวมทั้งการสื่อสารให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือประชาชนทั่วไปได้รับทราบข้อมูลถือเป็นเรื่องสำคัญป้ายกำกับสารเคมีถือเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสื่อสารให้เจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องได้ทราบคุณสมบัติและอันตรายของสารเคมีการระงับเหตุและการอพยพประชาชนได้อย่างรวดเร็วจากการอ่านสัญลักษณ์การทำความเข้าใจความหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆบนป้ายกำกับสารเคมีจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจอย่างเคร่งครัด